มาเอาตัวครับNISSAN กระบะตอนเดียว FC นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์NISSAN มาอีกรอบนะครับรถบ้านๆนะครับรถบ้านๆรถผู้ปกครองลูกศิษย์ผมเอง นะครับเอาไม่นะรอดูดิราคา ไม่กี่หมื่น สายบรรทุกสายกระบะกระบะตอนเดียวNISSANบิ๊กเอ็ม ตัวนี้มันฝาแดงครับตัวนี้เป็นฝาขาว รุ่นเผาหัว ทะเบียนเพิ่งขาดไม่ถึงปีนะครับ 4-5 เดือนต้องเดือนธันวา นะครับ ทะเบียนไม่ได้ต่อรถ จะใช้งานจะต้องพ่วงหน่อยนะครับ กระบะ ตัดหญ้าให้วัว แก่วัวไปกินหญ้า กันชนท้ายโดนชนนิดนึงแกเป็นถอยชน นี่NISSANตัวแกง เนี่ยบอดี้สวยๆประตูปิดดังตึ๊บ ราคานี้มาก่อนได้ก่อน มาช้าผิดหวัง บอกแล้วเล่มมี นะครับเจ้าของตาคุมเอง อ้าวจะพ่วงแบตโดยการขยับรถไถมา แกมแกม มือตาแกมแกม อาตีอาตีเปิดขึ้น เปิดฝากระโปรง จับกล้องจับกล้องโอเคไหลยาว จับดีจับดี เตรียมสตาร์ทเลย มึงดิ มึงดิมึงดิ
หัวไม่ได้เอาใส่
ฮะ
เอาหัวใส่นะ
เอาหัวใส่พร้อมวะ
หัวใส่พร้อมละ
หัวใส่พร้อมหัวใส่พร้อมเดี๋ยวนะ
มันต้องหัว
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ หัวเดี๋ยวนะ
อยู่ว่าอยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใส่กันนะ ครับขวรบขวรบ ครับจวบดิ
เอารถไถก่อนเนาะ
ฮะสตาร์ทรถไถก่อน
ฮะ
สตาร์ทรถไถก่อนป่ะ
สตาร์ทรถไถก่อน
สตาร์ทรถไถไปเขาบดึงกัน
มัน
ตอนนี้ก็มันด้วยความผู้เฒ่ามันใส่เนาะมันบ่ได้ใส่ละ พอดย่ำแก่หญ้าเห็นว่าซุมือเนี่ยหญ้ามันหลายบ่ได้แก่แล้ว เอาไว้ก็บ่ได้ใส่นับมือไปห้างเงินเพิ่นว่า แบตมันเสื่อมนะครับ ซื้อมาพานาโซนิกรับประกัน4 ปีพอดีหมดวันนั้นนะ เราก็สิทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์ดีเซลฝาขาวสีลายฝาแดงนี่ เอาหัวก่อนนะครับเอาหัวจะเทียนะ สองเทีย เอาหัวจะมากระติดนะครับเพราะว่า บ่ค่อยได้เซ็งนะ บ่ค่อยได้เซ็งนะเดี๋ยวจะให้ดูอาการเครื่องยนต์ว่ามันเป็นยังไงบ้าง มาดิมาดิ เจอของดีแล้ว เดินไหมนะครับ เอาละวะเนี่ย ไงวะ ไงวะไงวะ บ้า พ่วงแบตติดตื้มรถมาน่ะ ดับรถไถแล้วล่ะ เสียงมันกินกัน ดับฟังเสียงรถกระบะเฮา เครื่องดีเลย เครื่องดีเครื่องดี บอดี้โดยรวม ยางแตกแล้วตามอายุการใช้งานนะครับดอกยางยังมี ฮะ พี่แอบวะ
หม้อแลนบ่มีบ่อยู่เนี่ยหม้อจะหาแลน
เกียร์ให้เกียร์หาแลนวิวเลย
แลนอยู่เลยเราจะ
บาย
แต่ว่ามัน บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่มันจอดโดนแล้ว
จอดโดนเมื่อจอดก็จอดบ่ได้ใส่
อ๋อ
เราของมาโยนไปนะ
นี่เด้อเอกสารครับ เบิ้งหัวใจเบิ้งควันนะครับ อย่าเขาเล็กมาเบิ้งควันกัน โอเค ควันจะออกประมาณนี้นะ ตอนรถเพิ่นว่าเพิ่นแห้งเด้ เบิ้งว่ามันไอมันไดมันดันทำได คิดง่ายเด้ล่ะ
ยังไงอยู่ มันเป็นอยู่ คือมาก
โอ้ ลงน้ำครับ นะ อันนี้น้ำเด้อ วัดน้ำมันเครื่องที่ไหนล่ะ เจ๊วัดน้ำมันเครื่องที่ไหนล่ะ อยู่แค่นี้เนาะ ครับ มีไอนะครับเด้อ มีไอขึ้นจักหน่อยหรือมันปกติเดี๋ยวจะเลี้ยงเบิ่งน้ำมันเครื่องพุ่งออกบ่ หายเด้หายเด้ เร่งแล้วน้ำมันเครื่องก็บ่พุ่งออกแต่มีไอออกก็เป็นปกตินะครับ น้ำมันเครื่องจักปีบ่มีมันว่ามีอยู่นั่นแหละ
ค่อยจะเบิ่ง
บ่ค่อยได้เบิ่ง
ไป
บ่ค่อยได้ทายว่าจะไป
ตามกระเยี่ยม
ตามกระเยิ่ม
นี่บ่เชื่อ
ไป
ได้มาโอ้
อ้าวว่ากันไปว่ากันไปนะครับ เครื่องสิประมาณนี้เด้อเครื่องสิประมาณนี้นะครับ พอดีตาเพิ่นโทรศัพท์บ่มีเดี๋ยวมันอยู่ข้างๆผมเนี่ย นะครับขี่มาประมาณ2 กิโล นะครับ สิตั้งไว้เพื่อต่อนะครับ ตั้งไว้เพื่อต่อ เพิ่นว่า เพราะว่าซื้อมากันหลายแต่มันก็อยู่มันอยู่น้ำนี่4-5 ปีบ่ค่อยได้ใช้งานดอก นะครับ อยู่ในแค่นี้ จะถามเบิ่งตา อ้าว เปิดไว้อยู่ที่ 48,000แม่นบ่ตา
แม่น
48,000เป็นจังไดโทรหาบ่โทรศัพท์ตาห้างแล้วโทรหาผมเลยเนาะผู้ปกครองโทรหาให้โทรหาผมเลยนะครับ โทรศัพท์บ่มี
ห้างแล้ว
ห้างแล้วรถเหยียบมาก่อนเอาด้วยความจำเป็นนะครับเร่งรอดนะครับเอาสนใจจังไดโทรสอบถามได้นะครับ 48,000กระบะตอนเดียวNISSANสตาร์ทติดง่าย แต่ต้องหาแบตมาใส่เอา หรือเอาไปชาร์จก่อนนะขอปัญหามีแค่นี้นะครับ ระบบเครื่องทำงานดีนะครับ ภายในห้องโดยสารต้องขอฟังนี่มะเดี๋ยวไปเบิ่งห้องโดยสารอีกรอบนึงนะครับ เจิดเจิดเจิดไปเนี่ยพวงมาลัยครับ ดับเครื่องก่อนเนี่ย
ทางนั้นได้ดึงซ้อน
เออข้างนั้นต้องดึงซ้อน
ดึงซ้อน
เออเบาะแท้ได้นะ
มันสิลั่นตอบรถ
พวกคาดพวกเกียร์ปกติดีป่ะ
ดีอยู่
ดีอยู่เนาะ
ดีอยู่
อ้าวเป็นจังไดโทรหาผมนะครับ 0951699516 นะครับ 0951699516 โทรหาโมตาดเลยนะครับโอเคที่รถจะอยู่ที่อำเภอกุดจับนะครับ รถจะอยู่ที่อำเภอกุดจับนะครับอ้าวสนใจโทรหาผมเลย แจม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 บ้าเครื่องนะครับนี่เครื่องก่อนเอ๊ะมีแต่ว่าไปเร็วแท้โทรศัพท์ตาวินแล้วผู้ทำควันของคนมาหม้อลมเบรกคาดนะครับ พวกกองนะครับกองโซล่านะครับ ระบบปัดน้ำฝนใส่ได้เนาะตา
ได้ก็
ระบบปัดน้ำฝนใส่ได้อยู่
ได้ได้เบิด
ได้เบิด
ได้เบิด
โอเค
มันจอด
มันจอดโดนบ่ค่อยได้ใส่เนาะ
พุ่น
ขี่ขี้ดินขี่ฝุ่น
ขี่
รถเดิมๆบ้านๆหนาวช่วงล่างมาดูช่วงล่าง คัดซี่บ่ผูเนาะ
บ่
บ่มีผุคุณว่าแหนบบ่ได้เสริมดังเดิมคัดซี่แจมอยู่ดิพวกถังน้ำมันพวกเนี้ยให้มาก่อนได้ก่อนเด้อเอาทะเบียนนะขอขอ9011 อุดรธานีฝุ่นเต็ม นี่แจมแลมโอเคนะครับอ้าวNISSAN บิ๊กเอ็มตอนเดียวเพียงเท่านี้ โอเค 48,000นะครับ ขอบคุณครับ